สวัสดีจ้าพี่น้อง มึงจ้ะแม่ที่ผ้ามึง แอปเปิล แอปเปิลร่วงจ้ะ เทิงต้นก็เริ่มบางจ้ะเพราะว่าลงมาอยู่ข้างล่างเหมือนแม่จ้ะพี่น้องมึงไง แต่แอปเปิลเด้อจ้ะพุ่นนะ ร่วงเมื่อกี้แม่ที่เพิ่งจะเก็บไปให้กวางจ้ะ ก็มีเหลืออยู่ข้างบนจ้ะ อันนั้นจ้ะม้วนแดงๆน่ะเป็น ลูกแอปเปิลแล้วจ้ะ แต่ว่าต้นนี้นะ ต้นนี้จะลงมาอยู่ข้างล่างหลายเลยจ้ะ ต้นอยู่ใกล้ เล้าไก่นี่จ้ะลงมาอยู่ข้างล่างหลายแล้ว มึงเนี่ยจ้ะพุ่นนะเต็มอยู่เมื่อกี้แม่ทิพย์เก็บออกจากทางยางนี่จ้ะ เพราะว่าเวลายางเขาหาไก่ล่ะมันสิล่มไปเหยียบแล้วยามันล่มมันหยังสินะ ก็ พาเลาะ สวนแอปเปิ้ล ต้นนี้ยังดกอยู่จ้ะเนี่ยต้นนี้ยังมีอยู่ ยังพอได้ร่วงจ้ะเดี๋ยวก็ร่วงเด้อจ้ะ อากาศหนาวมาแล้วจ้ะเพื่อนๆพี่น้องอากาศหนาวมาแล้วมึงเนี่ยจ้ะ ต้นนี้ยังดกยังดกอยู่เลย อีบ่โดนกระร่วงจ้ะต้นนี้จะซ่าเนี่ยอยู่จ้ะพี่น้อง สองต้นนี้ก็ยังหลายอยู่จ้ะพี่น้องนี่สองต้นนี้ ยังดกอยู่ เขาเริ่มเปลี่ยนสี พูดมึงแน่จ้ะมึง สาลี่จ้ะ สาลี่เนาะจ้ะเนาะ มึงสาลี่ สาลี่ก็เริ่มร่วงคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง หางบ่ทันได้หลายซ้ำ แอปเปิลจ้ะ ว่านี่สาลี่ สาลี่หน่วยบ่ใหญ่จ้ะ ตัวนี้เป็นแอปเปิลจ้ะ นี่ แอปเปิลเป็นแอปเปิลกะล่อนจ้ะพี่น้อง เป็นแอปเปิลกะล่อน มันแซ่บดีแท้แต่ว่ามันหน่วยหน่อยแห้งโพด อุ้ย รสชาติแซ่บๆนี่ทางหัวน้อยๆนะมัน กัดเน้นเข้าถึงในเลยจ้ะ ดก ข้างล่างกับ ร่วงหลายแล้วจ้ะ มึงน่ะจ้ะ ต้นนี้กระโดกจ้ะ ต้นนี้กระโดกอยู่ ต้นนี้ก็ต้นต้นนี้ก็ต้นนั่นคือกันเลยจ้ะพี่น้อง ดก แม่ทิพย์กับพาเลาะมึงแต่แอปเปิลนี่แหละจ้ะมึงเนี่ย ต้นนี้ยังหน่วยเขียวอยู่จ้ะ ยังหน่วยเพราะนั่นนี่ปานใด สิอยู่ไปได้อีกพักหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้อง เขายังหน่วยเขียวอยู่ แต่ว่าก็บ่โดนจ้ะ เลาะมาทางนี้ แต่ต้นนี่แซ่บได้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ต้นนี้แซ่บ เนี่ย หน่วยเขากำลังงามกำลังใส แซ่บจ้ะ ต้นนี้ก็ร่วงหลายเลยจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะ พู้นนะ เขาร่วงหลายเลยจ้ะ พื้นดินเต็มเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เต็มเลย ทั้งต้น บ่ใครมีเลยจ้ะ เพราะว่าเขาร่วงมากองอยู่ข้างล่างพุ้นจ้ะ นี่ พุ้นนะ กองอยู่ข้างล่างจ้ะ บัดนี้ <laughs> มันอยู่ไกล แม่ทิพย์บ่มาเก็บเด้อจ้ะ แม่ทิพย์สิเก็บไว้แต่แค่พุ้นนะ หม่องประตูทางเข้าพุ้นจ้ะ ตัวนี้มันอยู่ไกล บ่ลงมาฮอดพี้จักเทื่อจะเก็บอ่ะ ต้นนิดเดียว นี่เขาสุกแล้ว ต้นนี้ก็แซ่บเลยจ้ะ ปีนี้ยังบ่ได้ซิมเลยจ้ะ ซิมแต่ปีกายนี่ <laughs> แซ่บ มันหวานแฮงเหรอจ้ะ เพราะว่าเขาสุกโดนแล้ว เขาสุกจนมาเขาร่วงแล้ว มันหวาน หวานอย่างเดียวเลยจ้ะ บ่มีเปรี้ยวมีหยัง หวานอย่างเดียว กัดทีละคำสองคำ ล้นปากจ้ะพี่น้อง <laughs> เลาะไปเรื่อยๆ หามึง ไก่ก็เพิ่งได้ออกจากเล้า ก็อยู่คนละทิศละแดนเด้จ้ะพี่น้องเอ้ย มีแพจ้ะ มีลูกแพเด้จ้ะพี่น้อง จังเสีย นี่คือลูกแพจ้ะ บ่ฮู้ว่าเห็นหรือเปล่า ลูกแพจ้ะพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้ว นี่จ้ะ แพจ้ะพี่น้อง แพ เนี่ย อยู่ในสวน อยู่ในสวนจ้ะ นี่เลยจ้า เลาะสวนคือเก่าจ้ะพี่น้อง บ่ได้ลงไปเบิ่งหม่องปลูกไอ้นั่นไว้ ไอ้กอไผ่ไว้ทางพุ้นจ้ะ ข้างสระน้ำ บ่ได้ลงไปเบิ่งตั้งแต่มื้อปลูก บัดนี้จักหน่อยนี่ ใบไม้นี่จะร่วงนะจ๊ะพี่น้อง ต้นเมเปิลนี่มันจะร่วง ใบเขาจะร่วงไหมจ๊ะ มึงเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ก็สิได้มาสั่นออกเด้จ้ะ อยู่ในตาข่ายที่แม่ทิพย์กั้นให้ไก่จ้ะ ใบเมเปิลเขาลงมาแม่จ้ะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงอะจ้ะ เต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์สิได้มาสั่นออกจ้ะ เอาจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์จ้ะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย